ผู้หญิงก็เป็นแม่ของพวกมึง เป็นเพศแม่ของพวกมึง
ใช่จ้ะ
ใช่ไหม
เออ
ไปเล่นขี่อย่างเงี้ยไม่มีมารยาทเลยไม่ใช่คนไทย
ใช่ มึงก็ไม่ใช่คน
พี่ว่าหนูไหมอ่ะ
ก็พี่ชอบหนู
ว้าว
บ้าเหรอ
อะไรเล่าว้าว
ในห้างแล้วมึงนะ
อะไรเล่า อะไรเล่า ว้าว
คนเยอะชั้นสองชั้นสองมองเต็มเลยอ่ะ
อะไรเล่า อะไร
อะไรอยู่มึงเล่า ที่หมาจับเลย
โอ๊ย
โอ้โห
พี่ เนี่ยหนูเห็นน่ะขนหน้าแข้งพี่สวยอ่ะจึ๊กโก้
เฮ้ย บ้าเปล่า
อะไรอ่ะ
กูใส่กางเกงจะมาเห็นอะไรได้ไงล่ะ
อะไรเหรอ
โอ้พี่เห็นน้องการแต่งตัวน้องเนี่ยพี่ก็แปลกใจมากเลยอ่ะสวยมาก
จริงเปล่า
แต่งตัวเหมือนลิงหกล้มอ่ะน้อง
พี่ชมหนูหน่อยสิ
เออพี่ก็ชมอยู่นี่ไงจ๊ะ
นี่พี่รู้ชื่อหนูเปล่า
ไม่รู้
นี่เห็นไหมหน้าตาหนูออกจะแอ๊บแบ๊วด้วย
แหลแบลเนี่ย เหมือนอึ่งอ่างพองตัว
โอ๊ยพี่ว่าหนูอีกแล้วอ่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
หนูนะเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ใช่
ลูกครึ่งบวกกับมนุษย์
ไม่ใช่ ไทยอังกฤษ
ไทยอังกฤษ
ใช่
มึงทำพาสปอร์ตผ่านได้ไงเนี่ย
พี่ฟังชื่อหนูก่อนสิหนูชื่อมาเรียนลอเยสจ้ะ
มาเรียนรอเยศ
จ้ะ
ไทยอังกฤษ
จ้ะ
ที่ไทยสวีเดนน้อง
อะไรนะ
ไทยสวีเดน
สับประเด็น
สวีเดน
อ๋อ
ประเด็น
อ่ะพี่ชื่ออะไรเหรอ
น้องมาเรียนรอเยศ
จ้ะ
พี่ชื่ออาริยองจ้องจะเยศ
อุ้ยว้าว
ของกันด้วย
ชื่อขอกันด้วยแหละ
เอ้ ยบ้านน้องอยู่ไหนน่ะ
บ้านหนูเหรออยู่สมุทรสาคร
จ้ะ อยู่สมุทรสาคร
ใช่
พี่เป็นคนกาฬสินธุ์นะเนี่ย
จริงเปล่า
เฮ้ย เข้าเพลงเลยอะ
เพลงอะไร
อะไรนะไอ้หนุ่มน้ำเข้าสาวน้ำออกอะ
บ้าหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
ร้องเป็นไหมจ๊ะ
ร้องเพลงจ้ะ
มิวสิก
บ้านของผีทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ทำนาเกลือ ขายเกลือซื้อข้าวกิน เฮ้ย
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรละกำลังมันเลย
น้องมาเรียจ๊ะ
จ๋า
บ้านน้องอยู่ไหนนะ
อยู่สมุทรสาครนี่จ๊ะ
สมุทรสาคร
ใช่จ้ะ
พี่กาฬสินธุ์ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
พี่ว่ามันแปลกๆว่ะ
มันไม่แปลกเลยจ้ะ
ไม่แปลกเหรออาดนตรีอีกทีนึง
เอาเลยเลยขึ้นมา
อ่ะ
บ้านของผีทำนา ทำนาปลูกข้าวทั้งเมือง
น้องกะทำนาเกลือ ขายเกลือซื้อข้าวกิน เฮ้ย
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
แต่ตัวยุพินอยู่สมุทรสาครเดี๋ยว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 
เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
บ้านพี่อยู่ไหนนะ
สมุทรไอ้กาฬสินธุ์ไง
แล้วบ้านน้องอ่ะ
สมุทรสาคร
บ้านพี่อยู่กาฬสินธุ์ใช่ไหม
ใช่
พี่ว่ามันแปลกๆว่ะ
ไม่แปลกเลย
เอาดนตรีอีกเที่ยวหนึ่ง
เอาขึ้นอีกเที่ยวหนึ่งอย่าลืมนะ บ้านของผีทำนาทำนาปลูกข้าวทั้งเมือง
น้องกะทำนาเกลือ ขายเกลือซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาครไอ หายนาทีเพิ่งเพราะเยี่ยวแตกมึงอะ
ไอพี่หนูผิดเหรอ
มึงผิดตั้งแต่เกิดมาแล้ว
โอ้
มึงบ้าเปล่ากูถึงว่าเนี่ยกูหาบ้านเกิดไม่เจอเสือกมาแย่งบ้านกูอยู่
โอ้ขอขึ้นมันนึงไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ขึ้นไม่ได้